สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 4 November นะคะ พามาดูมุมมองที่ Daily เหมือนเดิม เมื่อวานหลังจากลงมา test support สำคัญนะคะ ที่เป็นกรอบราคาของ Daily ที่ 177 1779 แล้มไปไกลเลยทีเดียว แล้วทีนี้กลับเข้ามาในกรอบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเหมือนว่าปีนเข้ามาข้างในกรอบอยู่นะจ๊ะทุกคน แต่ยังไม่ confirm ว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะคะสำหรับมุมมองของ Time Frame Daily นะ เพราะฉะนั้นก็มาตามดูกันต่อว่าหลังจากนี้นะคะทองคำนะคะดันลงมาเป็นฝั่งขาลงแล้วเนี่ย จะลงต่อหรือเปล่าหรือว่าจะ rebound ก่อนนั่นเองนะคะ โอเค เทรนเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่าแท่งราคาตอนนี้มุดลงมาใต้รั้ว เฮ้ยขอโทษ ใต้ LMA 200 แล้วนะคะ แต่ว่าพยายามกลับเข้ากรอบนี้นะ 1771 เนี่ยอยู่ แล้วก็ Blue Dot มานะคะ ทุกคนหมายความว่า การลงอาจจะเริ่มชะลอระดับหนึ่ง หรือว่าถ้าแรงซื้อมันฟื้นมันจะดันราคากลับเข้ากรอบสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่จะเป็นอันไหนได้เดี๋ยวเราไปเช็คสัญญาณอื่นกับ Time Frame ย่อยด้วย ดูแรงซื้อแรงขายตอนนี้แรงขายที่มาเยอะๆเมื่อวานนี้พักตัวแล้วนะคะ แต่แรงซื้อไม่มี Direction ของแรงขายยังอยู่อยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ Daily คือฝั่งขาลงยังดูได้เปรียบอยู่นั่นเองนะคะโอเค ไปเช็คที่ 4 ชั่วโมงกัน ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ราคากระตุกลงมาตั้งแต่ช่วงข่าวตอนเย็นนะจ๊ะทุกคน ติดอยู่ตรงนี้ 1758.66 นะคะ เพราะว่าหลุดกรอบของ Daily ที่ 1771 ลงมาไกลเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจพาลงมานะคะพันกว่าจุดเลยทีเดียว ตอนนี้ระดับ over ของ time frame นี้คืออยู่ระดับกลางนะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะ ราคาก็กลับขึ้นไปจากข่าวของเฟดนั่นเองนะครับคุณลุงพาวเวลแบบว่าพูดจาแบบว่ากำกวมกำกวม <laughs> ก็ทำให้นักลงทุนไม่เครียดนะจ๊ะ ทุกคนก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะคะสำหรับจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า จะลด QE อะไรอย่างนี้ก็ดูไม่ได้น่ากลัวนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำยังขึ้นได้อยู่นั่นเองนะจ๊ะ rebound กลับขึ้นมาแล้วตอนนี้มีโอกาสจะขึ้นต่อหรือเปล่า หรือว่าจะชะลอแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ มาดูเทรนนะ บีบขึ้นบีบลงอยู่นะ แต่ภาพรวมตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ LMA 200 นะคะ เพราะวันตบลงไปข้างล่าง และวันนี้ rebound กลับขึ้นมาตรงนี้พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ LMA 200 เนี่ยเป็นแนวต้านของเขาพอดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันกำลังขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะคะที่บริเวณ 1778.17 นะคะสำหรับมุมมองของ time frame นี้นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยอีกแท่งหนึ่งมันจะจบแท่งเอ้ยไม่ใช่อีกแท่งหนึ่ง อีกไม่กี่อึดใจมันจะจบแท่งนี้นะคะ ตามดูก่อนดีกว่าว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยใครจะมานะคะ เพราะว่า ภาพรวมที่ daily ตอนนี้คือแรงซื้อไม่มีแรงขายพักตัวนั่นเองนะคะ แล้วที่ daily เราเป็นยังไง ที่ daily นี่ก็ไม่มีทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งแรงซื้อทั้งแรงขายนั่นเองแล้วก็ตามลุ้นต่ออีกทีตอนเย็นแล้วกันนะว่า ใครจะมาก่อน ถ้าใครมาก่อนหมายถึงว่าในกรณีที่แรงขายมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาติดแนวต้านนี้ใช่ไหม หมายความว่าตรงนี้สำคัญแล้วมันจะไม่ผ่านมันอาจจะดีดราคากลับลงมา sideway เล่นอยู่ข้างล่างได้นั่นเองนะคะ หรืออาจจะทำให้ถ้าแรงขายฟื้นเยอะๆอาจจะทำให้ราคาปรับตัวลงต่ำกว่า support เมื่อวานได้นะคะ เพราะว่า ระดับการ over ของเขานั้นมันยังไม่สุดนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น key สำคัญของเขาคือแรงขายจ้ะ โอเค แล้วทีนี้กี้บอกว่าแนวเนี้ยเป็นแนวสำคัญแล้วตรงเนี้ย resistance ที่ 1778.17 เนี่ยค่ะ แล้วในกรณีที่มันปีนได้นะครับเลเวลถัดไปนะครับก่อนการที่จะปีนได้คือแรงขาย ไม่มา แรงซื้อฟื้นสักนิดนึงนะ มีโอกาสขึ้นมา test กรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบนี้เป็นกรอบเมื่อวานนะจ๊ะทุกคนอยู่ที่ 1785.53 นะ เพราะฉะนั้นนี้คือเลเวลถัดมาของ resistance นั่นเองนะคะ โอเค แล้วทีนี้ถ้ามันปีนระยะนี้ได้นะจ๊ะทุกคน 1785 นะครับ มันถึงจะมีโอกาสแบบว่าอยากจะเป็นขาขึ้นได้อีกนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันจะพยายามปีน LMA 200 นั่นเอง เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญอยู่ตรงนี้จ้ะ ถัดจากกรอบของ 4 ชั่วโมง เป็นถัดมาคือแถว 1796.24 นะคะ แล้วก็กรอบด้านบนของ Daily ที่ 1810 กับ 1813 นะครับ ดูศักดิ์สิทธิ์เนาะสองแนวนี้ <laughs> ทำนองนี้ ศักดิ์สิทธิ์ยังไง ก็มันไม่ผ่านสักทีเนี่ย แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนนะคะ วันนี้ indicator วัดให้ที่บริเวณ 1817.38 นะ โอเค อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมง มาดู H1 หน่อย ตอนนี้ H1 นะคะ ติดอยู่ในกรอบราคาของ H1 ระหว่าง 1770 นะคะกับ 1778 ซึ่งไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ ก็เด้งขึ้นเด้งลงอยู่นี่สักพักหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานวิ่งเยอะแล้ววันนี้ขอพักแป๊บหนึ่งอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของ H1 มันจะสัมพันธ์กับ 4 ชั่วโมงเมื่อกี้คือบริเวณ 1778 เนี่ยเป็นแนวสำคัญของ LMA 200 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันปีนแนวนี้ได้มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามันปีนไม่ได้ระวังมันตบลงมาใหม่นะครับ โอเค เพราะว่า แท่งราคายังอยู่ใต้รั้วอยู่เองนะคะ โอเค ดู 30 หน่อย 30 ก็เหมือนกันนะครับ แท่งราคาพยายามปีนอยู่แต่ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ 15 นะคะ 15 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของราคาวันนี้คือทรงจะ sideway นะคะ แต่อาจจะเป็นกรอบที่ค่อนข้างแบบเฮ้ยทำกำไรได้อยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าแรงขายฟื้นต่อมีโอกาสฝั่งขาลงมากกว่าฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ในกรณีที่มันปีนจุดสำคัญที่บอกไปแล้วได้ก็ให้เช็คทีละระยะของ resistance นั่นเองนะคะโอเคเนาะ อ่ะทีนี้มาดูแนวรับด้านล่างบ้างดีกว่านะคะ ถ้าถัดจากกรอบของ 4 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย หลุดตรงนี้ไปไหนต่อได้นะ ไหนบอกว่าทางฝั่งขาลงได้เปรียบอะไรอย่างนี้ หลุดจาก 1758 นะคะ ระยะถัดมาของ support อยู่บริเวณนี้นะคะ support สำคัญนะครับ อยู่ที่ 1745 แถวๆนี้นะ โอเค แล้วก็สุดระยะสวิงด้านล่างวันนี้นะครับ indicator วัดให้ที่ 1729.43 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามเช็คอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีข่าวสำคัญของ FOMC นะคะ แล้ววันนี้อาจจะเป็นทรงพักหรือเปล่า แล้วพรุ่งนี้รอเทรด nonfarm อะไรทำนองนี้นะครับ โอเค อย่าลืมเช็คข่าวสารอื่นๆประกอบการเทรดด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย